บ้านแฝดหลังใหญ่ใกล้เซ็นทรัลเวสเกตและ MRT ตลาดบางใหญ่ ถูกใจคนทำงานทุกสไตล์กับบ้านศุภกัลยา พิเศษ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ที่กว้างจนเหมือนได้บ้านเดี่ยว มีพื้นที่สวนให้เดินเล่นรอบๆบ้าน มีห้องนั่งเล่นปลอดโปร่งโล่งสบายเชื่อมกับมุมทำอาหาร มีหน้าต่างบานใหญ่เปิดรับแสงได้ดีอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย หรือจะออกไปรับลมก็ได้ feel ใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆ มีห้องครัวปิดเป็นสัดส่วน พื้นที่ด้านหน้ากว้าง ให้เต้นรำทำครัว ทำขนม เตรียมอาหารได้เต็มที่ ชั้นบนมีห้อง master bedroom ขนาดใหญ่ ให้เราแบ่งสัดส่วนการใช้งานได้ตามใจเลย จะจัด bay window ทำ walk-in closet ก็ครบจบในห้องเดียว รวมถึงอีก 2 ห้องนอนก็น่าอยู่ไม่แพ้กัน ดูสงบและเป็นส่วนตัวมากๆ ใครชอบห้องไหนก็เลือกได้เลย เห็นวิวสวยๆ ผ่านหน้าต่างบานใหญ่ทุกห้อง ส่วนห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ค่ะ บริเวณโถงชั้น 2 ใช้งานได้สะดวกพร้อมแบ่งโซนแห้งแยกโซนเปียกเรียบร้อย และนอกจากบ้านแฝดที่ศุภาลัยเบลล่ากาญจนาภิเษกซอยกันตนา ก็ยังมีบ้านอื่นๆให้เลือกอีกด้วยนะ ตอบโจทย์ทุกครอบครัวแน่นอน แถมบ้านทุกหลังยังอยู่สบายมาก ไม่ต้องกลัวร้อน เพราะเป็นบ้านก่ออิฐมวลเบา พร้อมติดตั้งกระจกตัดแสงและกรอบ UPVC ทำให้บ้านเย็นสบาย ช่วยประหยัดพลังงาน กันความร้อน พร้อมระบบ Home Automation สุดเจ๋ง ใช้งานได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้ว แถมพื้นที่ส่วนกลางก็ยัง feel good feel ใจมาพร้อมกับโซนออกกำลังกาย เดินทางง่าย บนถนนบางใหญ่ บางคูลัด เข้าออกได้หลายทางเพราะเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาภิเษกและถนนบรมราชชนนี ทั้งยังใกล้ทางด่วนศรีรัชและ MRT สายสีม่วง สถานีตลาดบางใหญ่ รวมถึงในอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน สถานีสารธรรมให้เดินทางด้วย นอกจากนี้รอบๆโครงการยังใกล้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกต อิเกียบางใหญ่ และโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์อีกด้วย